บตูบเรียบร้อยเหติดครับยังลุ่นลุ่นลุ่นนี่ติดบ่ดึงขึ้นแล้วเนะวาะโอ้ยทำไมเสียได้เบสโอ้บังบังหวัวนี่นวัวนกกระตุง้งเนาะ <ừ. S 1> โอ้กระตุ้งตาแม่าตาดีเนาะอ่ะสุขสบ,บายดีเนาะพี่น้องวันนี้เคยผู้ไทยพาพี่น้องมาหากินอีกแล้วพี่น้องเลยเก่าคือเดิมวันนี้ จะพาพี่น้องมายิงปลาเนาะมืัอนี้กับทีมงานส่องสไตล์เหล้ามืัอนี้่มาทำกันแต่ว่ามืัอนี้เพิ่นนคถ่ายคลิปเพราะว่าเอาคลิปไปเฮารุนร่นแล้วอย่างมนี้แต่ว่าทีมงานเขาก็มาหลายคนเนาะมืัอนี้สามสี่คนมาทำกันแต่ว่าหลายคนแต่ว่าสิมานหรือบอมานอะไรนี่ติดตามกันเบิ่งอีกเท่หนึงเนาะทุกคนเนาะตอนนี้กำลังฮอดแคบไม้เนาะเดี๋ยวเขาจะเดินทางลงไม้เดี๋ยวจงไปพบกันอยู่หน้าไม้อีกเท่หนึงเนาะทุกคนเนาะไปเดินทางบัน กำลังหอดหนาไม้ทุกคนตอนนี้เขายิงปลาบูได้เนาะโอ้โหอ้ตัวใหญ่เลยเพื่อนะนี่ปลาบูทุกคนนะเต็มแรกแหกมันมาหนิมันมันมัน,มน,มนอุ้ยนะมันนี่เวาไลายเนาะเต็มคลองนี่ก็าพาะมาหนีิเด้พี่น้องเต็มคลองน้อยนี่ก็พาะนะแต้มนหนึ่งมันมันมาหนินะดุ่นกันยาวๆเลยคืนนี้

อ้าทั้งคนกับถือเลยเนาะคนวะอ่าคอปรคอดีผูดีใส่นี้แบบเป็นอะไรอะไรก็ทอดโอ้สีมันหวานเลยทุกคนเลยโอ้น่าล้วนเลยบแบบทั้งลุมพนนี้เนาะได้จากตัวแล้วเนาะทั้งลุมนะทำงานเลยไหมเอาตัวใหญ่และตัวเล็กเอาเนี่ยโอ้จะเปสนชีโฮแท้อัตราร้อนว่ะน่าเอาตัวใหญ่ อาน้อพี่น้องคนเจอตัวใหญ่นาะน่นี่เรียบร้อยนะคึกัมนี่เฮ้ยม่ใส่งามพี่น้องบาบูนี่พี่น้องอะเนื้อนิ่ๆเหมือนมันม้าหรือมึงข่วน Ha sang lùm phần mà đại lại đây này. Ờ phải gà. Mà luôn cả tao phía nó. Luôn to luôn to Sết trơn. Ha phải lại sang lại liệp lại sết trơn lại nó chắc tôi nhai tôi nói nó. Ờ sang ngam ngam nó phía nó. À. Chào chào khóng xong thì chắc xin đây chắc tôi lại nó mới này. Chắc cái đại tôi nó lẻo lơi. เจอกันดีนี่ดีด <c oughs> อ่าเราเจอแล้วเนาะรุนลุนลุนนี <c oughs> ต่ติดบ่ <c oughs> ติดบ <c oughs> ่โอติดเนาะใส่งามเนาะโอ้วงนี้ใหญ่เว้อร์นี่ระดับวะตัวงามเลยม,กกมันก็ข <c oughs> ูมือพคนละอ้าพี่น้องทางลุมพูดเนาะ ทางรุมเพิ่นเจอแล้วจากตัวใหญ่ตัวไหนเนาะบุหเนาะมันลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกันโอ้ใส่งามๆนะพี่น้องมันต้องกินบ่พอดีกินพอดีกินตัวนี้เป็นเห็ดพาดเนาะอีกหนึ่งนี่จะของซองเห็ดพาดเพิ่หรอยิงแล้วลดเนาะจะเล่เจ้ทางรุมเพิ่นวเสร็จแลอนั่นพี่น้องเจอปลาเนาะเจอปลานี่ เจอปลานี่เนาะนี่นี่นย้ายเพื่อไม่ยิงเนาะนี่นี่นี่เห็นบน่เนี่โอวบประกอบรุบแน่นเน่นเผื่วอวะลูดเรียบร้อยโอ้ <พา S 2> เสียแตมงามๆไปอีกแล้วหนะทั้งรุมกัหล,หล,หล,ลานไปแล้วเนาะรุ่นรุ่นที่ไหรือบ่ โอ้เรียบร้อยเออเรียบร้อยเนาะทั้งลุมเนาะได้เออนาะทน้งลุมสามสามลูกคนเขาสองเลยสองลูกเท็ยบเลียดมราจะมันติดสองลูกนี่โอกาสหนักคนปะพี่น้องเจอาประคอยอีกแล้วเนาะแกมือเพื่อมานี่ติดบ่เออติดหน้าลูกนี่แกมือเพื่อมาแกมือได้แล้วแกมือได้แล้วทั้งลุมเด้ยยังบ่เจอเนาะ อ่ะพี่รองเนาะเจออีกแล้วเนาะเพื่าโตพอดีเรียบร้อยอ่าทั้งลุมกะลานไปเนาะนี่งามๆเลยใส่งามๆทั้งลุมกะพอดีเนาะพอดีพอดีงามเลยแต่ละคนแมนยูเขาหอยกะไลน์นาะเก็บหอยพร้อมหมดเลาเก็บหอยไปก่อยเอาพี่รองทั้งลุมเจอแล้วทั้งลุมเจอแล้วเลือบ้าคอบ้าคอเพือโอ้ใส่งามๆอยู่ได้พี่น้อง

ใส่งามๆเลยแบบพอดีกินพอดีกินเจอหูเนาะเจอหูนี่นี่นี่เลยนี่เห็นบ่าอุ้ยไหลลงไหลลงเนาะไหลลงเนาะไหลลงเนาะเจอหูเอียนเนาะเจอหัวโตเนาะเดี๋ยวยังเห็นอยู่นี่เห็นบ่เห็นบ่นี่เห็นบ่เห็นว่เห็นว่ตามหูเลย

เสียกี่เรียนหนึ่งหนึ่งเพื่อนก็ยิงไปเนาะเจอปะบูอีกนี่นะลุนลุนลุนมาชิได้หรือเปล่าลุบเรียบร้อยความเรียบร้อยความติดหางความหัวติดหางเหรอเนาะใส่งามๆเลยนี่พอดีพอดีพอดีเหรอโอ้ทางพุดเลยเจอแล้วุเหรอบังไงเหรอเรื่องยังไงติดบ่อทางนี่ตุบเนี่ย เรียบร้อยทางไหน,นเห็นลุ้นแล้วนเนาะเสียไปแล้วแต้มนึ่งหัวเสียไปจังเด็ดิอ้าวตัวกันที่นี่โอ้ยเพิ่มตัวกันแล้วเพิ่มตัวกันแล้วหนึงเ <c oughs> จ้าของสองตัวอะไรเนาะนี่ตัวคนไทยแล้วเพื่อมา <c oughs> พี่น้องขยิ่งแล้วเนาะได้บ่ได้บ่ลุนลุนลุนพี่น้องล <c oughs> ุนลุน <c oughs> โอ้ยบ่ทัานทราเพื่อว่าบ่ท่านแต่มีลุนเพื่อ Luôn, luôn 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 con con luôn con con xin đại lưu bò luôn áo nó <laughs> chẳng lấy chẳng lấy dù bò <laughs> à. ngày tụi khôn yên nhây ngay yên nhây

เป็นดินดาเนาะดินดาดินดากแน่นแน่นเาเลยคันเอาหนักลุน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 หัวยังอยู่เพื่อไแต่ขิไดลีบอลเลยเนาะหนักลุนนำกัรลุนนำกันตะกรงเข้าวาเย็นไงมาสั่นจะเป็นหูมาสั่นจะว่าตอนนี้เขาสู้แต่หูดังมันคนยังไม่เห็นแบบหน่อยใหญ่สำไร <cười> <cười> à chẳng phải này phần đinh cái lên đó nhà <laughs> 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 <ngom ngam> <laughs> xem à đấy với ô xanh ông ngam phi xanh ông ngam đấy xanh ông ngam nó phi nhỏ phải cái lông lông thiên quạt nọ rồi về đây đây Chờ một ngày bên đây đó. Rồi. một Ô từ mà từ mà ngam nó. Để nhắm một thứ nhảy cho chị. Tính khả năng là bên hố đấy. Cầm lăng Cầm này. chơi nó không? khát vào chắc này. Đi thằng này anh ừ. đi. Chơi không? Chơi tít to cả đây. Ừ ừ, Tony Và đấy Xua Nè, xua nó phi nọng Xanh ngam ngam Này phi nọng Chế cái nó Chế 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 À, à, luôn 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 đều quyền phụ nhưng mà Ủa, cầm lăng lấy luôn lấy xanh ngam ngam nó xanh ngam ngam chả chẳng qua này bố ngồi xí đại lưu bò luôn nằm cắn phi nọng เรียบร้อยอืมเรียบร้อยเหรอใส่งามๆเนาะตัวหัวสิวหนนิดนึงหัวติดเหลี่ยมนึงิเก็บนึงเก็บโพถือเวนเก็บโพถืออ่าพี่น้องเนาะเพห่วจังหวะนี่ก็น้ำหมอกเริ่มลงเนาะเพหัวพากันหล่กคับก่อนหลกอับไปแถวเก่าเพื่อเพื่ออีกคนหนึ่งกับพังเพื่อเนาะยังยิงอยู่เดี๋ยวเพื่อนตามมาเพห่ออ่ารอต่อเนาะสุดเฮา อ๋อเนาะพี่น้องเจออีกแล้วเจออีกเจอแต้มก้าวเจอแต้มก้าวเลยเริ่มรอกลับมานเลยเจะใส่งามๆมาเลยลุ้นๆจะได้หรือเปล่าจ๊บเรียบร้อยมาติดคักยังพี่ชิโก้ก็เริ่มเริ่มน้าเลยเนาะนี่ใส่งามๆเลยพออยู่พอกินเนาะ โอ้ถ oh, in ่ายบทท่านพี uh, okay. oh, Suddenly, now, no oh. Because, ่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่เขาดึงเสียงนกนะเีนกอะไซองหากอะไรเห็นนกอะไรยิ่งเมื่อกี้นี่กำโตมันก่อนลองกมังแด้วนะเพราะว่ายิ่งทั้งอันลูกหนาลูกเล็กเขาเลยแต่ว่าตอนนี้ถึงนกแล้วเนาะลูกหนาก็ยังติดอยู่ในนกอะไรนกกำโตมันเดี๋ยวจับคางเออโอเคเอาคอยดึงออกมาคอยคอยคอยลูกหนานั่ดึงลูกหนาเป็นนกยังบุพูกอ่ะเป็นนกยังน้อยเนี่ยแตเห็นหัวหัวมันหน่อยๆโมเมนต์โมเมนเป็ดโมเมนต์เป็ดต่ฉนร้สิกเป็นนกจริงๆ เนาะเดี yeah, yeah. Oh ๋ยวเอามาเบิ่งน้ำกันฮอลโกผู้หญิงก็ยังบุหัวแม่นกเนี้คือกันตอนนี้ค่ะแต่ว่าโตโตงามอยู่หนุกหนุกเป็ดไว้ตั้งยังไงหนุกอีล้มหนุกอีล้มต้มตัวแม่แม่นบ่หนุกกระตุ้งหนุกกระตุ้งนั่นแหละนกกระตุ้งทุกคนนกกระตุ้งเออแล้วเขาคือเขานอนในกอไผ่ไปเสียบติดตามกันทุกคนเลย บุ่นเข้าไปอยู่ในกอไผ่ไปแล้วตอนนี้นะเออกระตุ้งกระแมกระตุ้งเนาะพอเมื่อกี้นี้เทาเอาเอียนอยู่ในนี้เนาะเมื่อกี้นี่แหละเอียนตัวเท่าไรเมื่อกี้ตัวสีใหยๆเนาะแต่ว่ามันก็ไม่มีเสียงไงเมื่อกี้เมื่อกี้พี่น้องแต่ว่าหลังจากที่เฮายางไปแล้วละเฮางกลับมาพัดมาเจอเนาะมาแล้วมาแล้วกระตุ้งกระแม่แม่นรอ อือกระตุงก็ใหญ่เติบแล้วเฮ้ยบึงฮอนมันสิมันก็แม่บึงบึงหัวนี่ว่านกกระตุงเนาะอือโอ้กระตุงตัแมสีมืออนเฮานี่ถ่ายักบ่แม่นถ่ายภาพเด้อถ่ายักแต่ว่าก็มานอยู่เนาะโอ้แนบงคือว่าซนกเอี้ยงเด้อตัวตใหญ่เติบอยู่เด้อกระตุงตแมอือบ้านเฮามักเอิ้นนกไก่นา คักคักคักม้านม้นทุกคนมาหนี่ได้แล้วเนาะคักคักคักปลาเอียงครบเนาะพี่น้องกระตุงกระตุงตัวแม่เนาะปลาษาไทยลงอีลุกมน่อพี่น้องเอ้ปภาษาไทยเอิญหนกดุมมันเอิญหนกกระตุงบางคนเอิญหนกไก่หน้าพี่น้องมันให้กินตามท้งไห้ท้งหน้าตามใต้ห้องนะมันม้านทุกคนไปเรากำลังเลาะกับเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวติดตามมึงว่ะขากับนี่มันมันวะจะได้เต็มเพิ่มมาะทุกคนเนาะ แต่ก่อนก็จะย่อมเชี่ยวสาระมุนเขาเอาเนาะคักๆสุดยอดเลยหมดเอาเนาะพี่น้องแจ้งว่านี่ก็เริ่มเฮี่ยงหนาเฮี่ยงตากันไปเนาะเผมว่าแจ้งว่านี่ก็อากาศก็เริ่มหนาวๆแล้วเนาะมันก็เริ่มเด็กน้ำหมอกเริ่มลงเผมว่าิ่นก็เลยว่าเฮี่ยงหนากันเมื่อผมว่ะเดี๋ยวรอรุ่นไม้ต่อไปเนาะถุย รอเรื่องตัวต่อไปเนาะว่าสิได้หรือบ่นะ่ยทีนี้เฮาก็ขึ้นมาฮอดเฮือนอแล้วเนาะทุกคนเนาะอากาศมันเย็นหลายเนาะหนาวแห้งไรหมอกลงนะน้ำเปน็นไอ้คว,นอ,ว,อน,ว,น,วนอยู่เราก็เลยถอนโตเลยมันนี่ถือว่ากระมันอยู่เนาะนี่ครับนี่ของทีมงานเขาเนาะได้เย็นไนเนี่ยตัวหนึ่งปลาบูก,ก็ถือว่าหลายสมควรเนานะเอะ่าจะโลก,กลัวสองโลคนละนึง <c oughs> เยียงทั้งปลาแล้วก็ของเขาเนาะทุกคน อ่าถือว่าสมบูรณ์อยู่เนาะเรื่องอยู่นี่งานอีกคู่ใส่งามๆตัวใหญ่ๆเนาะทีงานอีกคู่หนึ่งโอ้โหผันผูผันเสื่องวายโดดผันผูผันก็ใหลายแต่ว่ากระไดเนี่ยแถมมาอยู่ทุกคนเลยนี่นี่ของก้อยเฮาเนาะถือว่าหลายเติบเราค่อยกันพอได้อยู่ได้กินเนาะถือว่าสมบูรณ์เลยถือว่าโอเคเนาะมงโอนี่ทุกคนถือว่ามานอยู่หาอยู่หากินกัน ได้ทีมงานเขากัพอได้อยู่ติกินมื่อไหร่กำลังหอนเทือนเพิ่นก็ถือว่าคลิปนี้กัมีสมีน้องพี่น้องเนาะอทาเลยิงปลาแล้วก็เก็บหอยเก็บยังเนาะอาหารแรงเพราะว่ามื่อนี้อากาศก็ถือเบื่อถึงคันว่าหนาวปะไรเนาะถือว่าหนาวแต่ว่าพอไปได้อ๋ะอ๋อพราะก็ไม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้อ่างอุปกรณ์ทุกคนบ๊ายบาย